ต่อมาหลวงพ่อได้หยุดเทศน์ โดยหลบหรือแอบไปเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณ กับหมอเขียนหมอเขียนคนนี้ สามารถรักษาโรคระบาดหรือโรคหาได้ ตอนนั้นคนเป็นโรคระบาดที่บ้านโคกช้าง ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก หมออื่นๆก็ตายเหลือหมอเขียนคนเดียว สามารถรักษาโรคหา โรคไข้ทรพิษได้ วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2472 พระกวยได้มาเรียนปริยัติธรรม เพื่อให้เจริญในศาสนา ได้มาอยู่วัดวังขอน2 พรรษา ตำบลโพชนไก่ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ตอนนั้นอาจารย์คำเป็นเจ้าอาวาส ได้เรียนนักธรรมตรีสอบณวัดโพชนไก่ พรรษาต่อมาได้เรียนนักธรรมโท แต่พอจะสอบได้เป็นไข้ไม่สบายเลยไม่ได้สอบ จึงมาคิดได้ว่าปริยัติธรรมก็เรียนมาพอสมควร จึงอยากจะเรียนวิปัสสนากรรมฐาน และอาคมตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลัง ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อกวย จึงได้เดินทางไปเรียนวิชากับหลวงพ่อศรีวิริยสพิษแห่งวัดพระปรางจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อศรีรูปนี้ เชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐานมาก เก่งที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี ขณะนั้นหลวงพ่อได้เรียนวิชาทำแหวนนิ้ว ซึ่งแหวนนิ้วของหลวงพ่อศรีวัดพระปราง ใต้ท้องวงจะตอกตัวของอ่านว่า อิติ ของหลวงพ่อก็เช่นกัน นอกจากนี้ยังได้เรียนวิชาอีกหลายอย่าง ต่อมาได้จำพรรษาอยู่วัดหนองตาแก้ว ตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดหนองตาแก้วนี้ หลวงพ่อได้ปลูกต้นสมอไว้หนึ่งต้นปัจจุบันยังอยู่ หลวงตาสมานเคยไปอยู่วัดหนองตาแก้ว ได้นำไก่แจ้เอาไปนอนบนต้นสมอ ปรากฏว่าไก่ไม่ยอมนอน ไม่ทราบว่าหลวงพ่อได้ลงวิชาอะไรไว้ ทั้งที่หลวงพ่อเพิ่งอายุ 28 ปี พรรษาได้ 8 พรรษา แสดงว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีอาคมตั้งแต่เป็นพระหนุ่ม ได้จำพรรษาที่วัดหนองตาแก้ว1 พรรษา ในวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2477 ได้มาจำพรรษาที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทอีก1 พรรษา ได้เรียนวิชาแพทย์แผนโบราณต่อ กับหมอใหญ่บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อ แจ่ม ได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำรา เป็นสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก คล้ายมีเทวดารักษา จึงได้มาชักชวนพระกวยให้ไปดู ปรากฏว่ามีตำราอยู่ในโพรงไม้จริง มีรอยคนเอาพวงมาลัยดอกไม้ ธูปเทียนมาบูชาใต้โคนต้นไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่าและอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ให้ไม่ให้หมดดอก แต่ปรากฏว่าธูปได้ไม่หมด พระภิกษุกวยจึงได้เสี่ยงสัตย์อธิษฐานขึ้นใหม่ว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์ แก่วัดและช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น แล้วก็จุดธูปขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ปรากฏว่าธูปได้ไม่หมดทั้ง3ดอก หลวงพ่อจึงได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้าของตำราแล้วอัญเชิญเอาตำรานั้นมาเก็บไว้ มีคำร่ำลือกันว่ามีคนคนหนึ่ง ได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้าน ได้เกิดเหตุวิบัติเจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ดังกล่าว พระภิกษุกวยเมื่อได้ข่าวดังนั้น ก็มาเปิดตำราดู ปรากฏว่ามีลายลักษณ์อักษรบอกในตำราว่า ตำรานี้ห้ามเอาไปไว้ในบ้านใครๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นจะฉิบหาย พระภิกษุกวยจึงได้ศึกษาตำรายันต์และคาถาจากตำราเล่มนี้ ปัจจุบันตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่วัด หน้าปกเขียนว่าครูแรงด้วยสีแดง ในตำรามีพระมนต์และยันต์ต่างๆ มากมายหลายร้อยยันต์เป็นยันต์กันอาวุธ กันกระทำ กันคุณ กันของ คาถาก็มีมากมายหลายบท เป็นภาษาของคนโบราณ แต่มีบทหนึ่งเขียนไว้ว่า พระมนต์พระพุทธเจ้าชนะมาร ใช้เรียกนางแม่ธรณีใช้ทำน้ำมนต์ ฆราวาสห้ามเรียน ในพระมนต์นี้ได้เขียนถึงการใช้มนต์ในทางที่ดี และใช้ไปในทางที่ร้ายคือมนต์ดำ เรื่องตำรายันต์ที่หลวงพ่อคัดลอก และมาเรียนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ อาจารย์เหวียนมณีในคนท่าทอง ตำบลปากน้ำอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งเล่มเก็บรักษาอยู่ที่วัดท่าทองแขวนไว้ในกุฏิ ไม่มีใครกล้ายุ่ง อยู่ที่อาจารย์ตัวหนึ่งเล่ม อยู่ที่อาจารย์แสวง วัดหนองอีดุก อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทหนึ่งเล่ม ส่วนที่วัดมีหลายเล่ม